กาญจนบุรี เชฟหนุ่มผู้ว่ากาญจน์ ประกาศก้องเห็ดโคนบ่อพลอยอร่อยที่สุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ร้อยโท ทศพล ไชยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เทศกาลเห็ดโคนอัญมณีของดีบ่อพลอย และงานกาชาดบ่อพลอย ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจัดขึ้นในวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายธรรมวิทย์ โพธิพิพิธ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต สี่ พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายณภัทร เอมอ่อน นายอำเภอบ่อพลอย นายชัยเชษฐ์ พัฒนพิชัย นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ่อพลอย นายอิทธิพัทธ์ รัตนสุวรรณ นายกอบต.หลุมรัง นางสาวสรียาบุญมาก ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกาญจนบุรี นายไพบูลย์ พิมพิสิฐถาวร อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้า นักธุรกิจ พี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ่อพลอย และแขกผู้มีเกียรติให้การต้อนรับ โดยในปีนี้งานได้ไปจัดขึ้นณบริเวณลานด้านหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอบ่อพลอย โอกาสนี้นายณภัทร เอมอ่อน นายอำเภอบ่อพลอย ได้กล่าวเกี่ยวกับการจัดงานเทศกาลเห็ดโคนอัญมณีของดีบ่อพลอย และงานกาชาดบ่อพลอย ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในงานจะมีการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของดีของอำเภอบ่อพลอย ทั้งเห็ดโคนที่มีรสชาติหวาน เนื้อกรอบ เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงเครื่องประดับต่างๆที่ทำมาจากพลอยและนิล ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก และยังมีกิจกรรมการประกวดเจียระไนพลอย เจียระไนนิล การประกวดเห็ดโคนยักษ์ การจำหน่ายสินค้าโอท็อป รวมทั้งสินค้าอื่นๆให้ได้มาเลือกซื้อ เพื่อเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารัก ในราคาถูกกันอีกด้วย ส่วนไฮไลท์ของงานคือการออกร้านกาชาด โดยได้จัดกิจกรรมสอยดาวในราคาใบละ ยี่สิบ บาท ชิงรางวัลมากมายทั้งรถจักรยาน เครื่องใช้ไฟฟ้า รายได้นำไปช่วยเหลือประชาชนชาวอำเภอบ่อพลอย และการประกวดธิดาพลอย จากนั้นร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ประธานในพิธี ได้เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมกับประธานในการมอบใบประกาศเกียรติคุณ ให้กับผู้ชนะเลิศการประกวดอัญมณี พร้อมรองอันดับหนึ่งและสอง จำนวนสามรางวัล ก่อนจะลงจากเวทีไปสวมผ้ากันเปื้อนเพื่อเป็นเชฟปรุงประกอบทำอาหาร ที่ทางเทศบาลตำบลบ่อพลอยได้จัดเตรียมไว้อยู่ด้านข้างเวทีในพิธีเปิด ส่วนชื่อเมนูอาหารที่ทางร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้เป็นเชฟลงมือประกอบอาหารด้วยตนเอง ในเมนูเมนูชื่อเห็ดโคนผัดใบโหระพา สูตรย่าอ้น สำหรับลีลาท่าทางของร้อยโททศพล ผู้ว่าเมืองกาญไม่ธรรมดา โดยขั้นตอนแรกเปิดแก๊สนำกระทะมาตั้งบนเตาแก๊ส ใส่น้ำมันนิดหน่อย พอกระทะร้อนนำกระเทียมบดมาใส่ลงกระทะ เคี่ยวกระเทียมจนเหลืองแล้วนำเห็ดโคนอันลือชื่อของอำเภอบ่อพลอย ใส่ลงไปในกระทะ ปรุงแต่งตามสูตรย่าอ้น เสร็จแล้วนำใบโหระพามาใส่คนให้ทั่วสักพัก ตักขึ้นใส่จาน โชว์สื่อพร้อมส่งช้อนให้กับท่านรองผู้ว่ากาญจนบุรีได้ลิ้มรสกับความอร่อยของเห็ดโคนบ่อพลอย ก่อนที่ท่านพ่อเมืองจะเดินทางไปเปิดงานที่บริเวณเต็นท์กาชาด กิ่งอำเภอบ่อพลอย ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้ประกาศและการันตีเสียงดังสนั่นว่าเห็ดบ่อพลอยอร่อยที่สุด ทำให้ผู้จัดงานต่างยิ้มกันจนแก้มปริกันไปเลย เสร็จแล้วได้เดินไปนั่งชมการเดินแบบของนางแบบกิตติศักดิ์ของอำเภอบ่อพลอย ที่สวมใส่เครื่องประดับอัญมณีของดีบ่อพลอย เดินโชว์บนเวทีเพื่อให้คณะกรรมการตัดสินในเวลาต่อมา จากนั้นร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้เดินทางไปเป็นประธานตัดริบบิ้น เพื่อเปิดร้านมัจฉากาชาด ที่ทางกิ่งกาชาดอำเภอบ่อพลอย ส่วนเงินรายได้จะนำเงินไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ประสบความเดือดร้อนในด้านต่างๆ News24 ปีชาไหลวาลิน ภาพข่าว วันวราไหลวาลิน รายงาน